เอฟ ซี นะครับถามมาว่า ร้านพี่ญามีขนมแห้งไหมนะครับ ที่จะเอามาทำกำไรต่อขายต่อนะครับ ขนมแห้งเยอะมากครับ เนี่ยครับห่อยี่สิบห้าบาทเนี่ย สามสิบห้าบาท เราไปขายสี่สิบสี่ห้าก็ได้นะครับแบบนี้ ปลาทูหอมเราก็มีนะครับ ของแห้งเยอะมากของแห้งเยอะมากเราสามารถที่จะเอ่อมาเลือกดูนะครับเอ่อนำไป เอ่อทำกำไรต่อได้นะครับเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ย เอ่อห่อสามสิบเราก็ไปขายสามห้าสี่ห้านะครับ ขนมปังนะครับ ทองแทง ทองแทงนี่ก็ยี่สิบบาทนะครับเราก็ไปขายยี่สิบห้าได้นะครับปริมาณ ไม่ใช่น้อยนะครับเนี่ยอย่างนี้กล่องอย่างนี้ก็ยี่สิบบาทนะครับ
คู่นี้ไม่ได้นี่อร่อยกว่า
ไม่ทราบว่าเส้นที่บ้านที่ให้หมาหมดยัง นะยัง
ปลาร้าก็มีนะครับปลาร้าเนี่ยเป็นขนมกล่อง อย่างนี้ก็มีนะครับ อันนี้สี่สิบบาท แถวบ้านขายชิ้นหนึ่งถ้าขายแยกชิ้นก็ชิ้น สามบาท ขนมเยอะครับขนม เยอะมากมายครับ เป็นของแห้งนะครับของแห้ง เอ่อ เราสามารถมาเลือกได้เอ่อตามความ ที่เรากะว่าจะขายได้นะครับ ที่เราจะไปทำกำไรได้นะครับ เป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวก็มีเนี่ย ห่อเอ่อยี่สิบบาทเหมือนกันนะครับ เนี่ยห่อยี่สิบบาทเป็นเย็นตาโฟ เป็นผัดไทยก็มีนะครับ ก๋วยจั๊บยวนนะครับ อันนี้ก๋วยเตี๋ยวต้มยำนะ อันนี้ก๋วยจั๊บยวน ผัดหมี่โคราชนะครับยี่สิบบาท ก็พอดีกินนะพอดีแบบ ผมว่าพอดีแบบถ้าเราไปซื้อเอ่อ ตามร้านข้างนอกก็ต้องมีสามสิบสามห้าสี่สิบนะครับ เย็นตาโฟ ก๋วยเตี๋ยวเรือก็มีนะครับ ผมว่าปริมาณเส้นนี้ก็พอๆกับร้านค้าทั่วไปนะครับ ยี่สิบบาท น้ำพริกน้ำพริกก็เราก็ไปทำราคาได้นะครับน้ำพริก อ่าเนี่ยขนมนี่กระปุกละสามสิบบาท เยอะนะเยอะเราก็ เอาไปบวกกำไรถ้าเราอยากเอ่อขายได้ไวเราก็บวกกำไรห้าบาทนะ ขนมปัง เค้กไข่ญี่ปุ่นนะครับ ขนมเยอะขนมแห้งครับ อันนี้แบบกล่องนะครับ แบบกล่องก็คือ เอาเข้าเว็บได้เลยถ้วยยี่สิบเจ็ดบาทนะครับ เอ่อเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือนะครับ ก๋วยเตี๋ยวเรือ ก๋วยเตี๋ยวคลุกนะครับ เย็นตาโฟ ก๋วยเตี๋ยวต้มยำ ส่วนนี้ก็จะเป็นเอ่อเส้น เขาเรียกอะไรขนมจีน เส้นขนมจีนอบแห้งนะครับ ไปแช่น้ำก็จะพองขึ้นมาเป็นขนมจีนนะครับมีหลายรสชาติหลายสีนะครับ ขนมก็ส่วนมากก็ยี่สิบยี่สิบห้าสามสิบนะครับ นี่ก็จะเป็นเค้กไข่ญี่ปุ่นนะครับ ยี่สิบบาท เราไปขายยี่สิบห้า เยอะครับเยอะมากมายเลยนะ พี่พี เอฟ ซี ท่านใด เอ่อถ้าอยู่ว่างๆเราก็สามารถมา เลือก เอ่อไปวางขายได้นะครับ <coughs> อาศัยตอนที่เราว่างนะครับแล้วก็ เปิดร้านขายขนมขายของชำไป ข้าวเกรียบถุงยี่สิบบาทนะครับ นี่ ทุกรสสิบบาท สิบบาทสิบบาท ผมว่าปริมาณไม่แย่นะ สิบบาทเราก็ไปขายสิบห้า น้ำจิ้มก็มีนะครับน้ำจิ้มอย่าง น้ำจิ้มลูกชิ้นนี่ แนะนำเลยเป็นเอก Channel ส่วนน้ำจิ้มไก่ ก็ต้อง น้ำจิ้มไก่ตาพี่ญาคนรุม น้ำปลาร้านะฮะ น้ำปลาร้าเราจะมีอยู่สองสามแบบนะครับ น้ำปลาขวดยี่สิบบาทนะครับ ลูกน้องพี่ญาก็เรียงของขึ้นเรื่อยๆนะครับตลอดทั้งวัน ให้เพียงพอกับลูกค้านะครับ ลำไยอบแห้งเราก็มีนะครับ ร้อยแปดสิบบาท ไปต้มขาย กุนเชียงก็มีนะครับกุนเชียง หมูแผ่นเราก็มีครับเอาไปทอดเอง สินค้าโอ้โหเยอะครับ ผมว่าน่าจะเป็นร้อย ก็จะมีไส้กรอกนะครับไส้กรอกที่พี่ป่องทอดขายนะครับ อร่อยอันนี้
จะแรงไปไหนเดี๋ยว
แต่ต้องไปย่างนะอร่อยย่างหรือไม่ก็อบ
แล้วปลาเส้นอร่อยไหมจ๊ะ
ปลาเส้นก็อร่อยครับ ไส้กรอกเนี่ยแบบแบบร้านข้างนอกอ่ะที่เขาย่างอยู่อ่ะ
ไปคิดกันตรงนู้นที่เดียวใช่ไหม
พี่ลองไปชิมดู ถ้าถูกใจมาซื้อได้เลยเนี่ยตัวเนี้ย
อะไรคะ
ไส้กรอกครับ แต่อย่าไปทอดนะย่างผมว่าอร่อยกว่าไม่ย่างก็อบ
อยู่คอนโด
อบ
อยู่ทาวน์เฮาส์
อบ
แต่เปลืองไฟ
เปลืองไฟครับ
<laughs> พูดเล่นพูดเล่นนะพูดเล่น
เอางั้น เอาเอาไปตากแดดครับ
เอาซื้อไปแล้วก็ไป ไป
แขวนแขวนตากแดดไว้
แขวนเขียนให้นกไปกินเล่น <laughs> เขาก็มีปัญญาทำใช่ไหม
ใช่
ก็พูดไป แย่เล่นนะอย่าโกรธนะ
มีหมูยอด้วยมีหมูยอหมูยอเจ้านี้ก็อร่อย
แล้วก็ดูไปแล้วสองอัน
อ๋อซื้อปลาทูไปแล้ว
ได้แล้วข้างในอยู่หน้ารถ
ปลาทูหอม นี่ หมูยอนะครับหมูยอ เจ้านี้นุ่มอร่อยมาก โอเคนะครับก็ ผมก็พา เอฟ ซี ก็มาดูนะครับว่าเราจะ มีอะไรที่เอาไปต่อยอดได้บ้างนะเป็นขนม เอ่อของแห้งนะครับ โอเคนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้